มาแล้วซ้ำ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเข้ามาป่ากันเนาะ นะครับเดี๋ยวจะพามาชม นะครับไม้ยอดฮิตยอดนิยมนะครับในไทยเราตอนนี้นะครับผม ซึ่งทางสวนหนุ่มเกษตรก็มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับก็เลยอยากจะ มา อัปเดตให้ดูนะครับ เสน่ห์จันทร์หรือบุษราคัมนะครับที่ทางไทยเราเนาะตอนนี้ ต้องการ นะครับกันเป็นจำนวนมากนะครับผม ดังนั้นหนุ่มเกษตรนะครับมีโอกาสมีโอกาสก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับซึ่งจะมาในคลิปนี้ก็คือให้ดูความสวยงามแล้วก็จะให้ดู ในการขยายพันธุ์เล็กๆน้อยๆเนาะ นะให้มาชมกันนะครับหนุ่มเกษตรก็จะ ทำประมาณนี้นะครับผม ก็จะโอ้อันนี้มันเป็นฝักเป็นหน่อแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ อันนี้สวยมากนะครับผม ซึ่งที่ไทยนะไม่รู้ว่าราคา ได้ไหมครับสองหมื่นหมื่นห้าสองหมื่นน่าจะได้เนาะนะครับสำหรับต้นนี้ ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็เลยอยากจะขยายไว้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับที่ทักทายหนุ่มเกษตรเข้ามาเนาะแล้วหนุ่มเกษตรก็จะ ตัดนะครับผมตัดเอาพวก ตาเขานะครับไป ขยายไว้เยอะๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาชมกันหนุ่มเกษตรจะเอาตัวไหนก่อนเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ บุษราคัมนะครับประกายดาวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าหนุ่มเกษตรเห็นแล้วมันรู้สึกว่าจะเป็น อ่าพวก รู้สึกว่าจะเป็นฝักเมล็ดเนาะนะครับผมจะเป็นฝักเมล็ดแล้วจะแยกเอาเอาเฉพาะต้นลูกมันขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูฝักก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นเมล็ดหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เป็นนะครับถึงจะ มาตัด เอาจะเอาต้นนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ จะงัดขึ้นมานะครับ ไม่รู้ไม่มีไม่มีเครื่องมือ เครื่องมือก็ไม่มี อ่า เราจะคุยขึ้นมาเอาตัวนี้ก่อน ลืมเอาเครื่องมือมืออ่ามือกล้องก็ ลืมหนุ่มเกษตรก็ลืมนะครับ จะประมาณนี้ คุยเข้ามา หนุ่มเกษตรใส่เนื้อดินไว้ ที่จริงอ่ะ ใส่เนื้อดินแล้วรู้สึกว่ามันสวยเหมือนกันนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้เลยแล้วกัน เราไปหาดินปลูกใหม่ มา มีเยอะหรือเปล่า อ่ามีเยอะนะครับผมมีเยอะเลย อ่าหนุ่มเกษตรก็จะเอาเนาะดูครับ สั่งจองได้นะครับผม อ่า รู้สึกว่าเยอะนะครับ สำหรับคอเสน่ห์จันทร์นะครับดูนะครับผมหนุ่มเกษตร เป็นครั้งแรกเนาะดูพร้อมๆกันหนุ่มเกษตรก็ไม่เคยไปทำหรอกนะครับแต่พอได้ข้อมูลนะครับได้ข้อมูลมาก็อยากจะ นำมาให้ชมนะครับความสวยงามของ บุษราคำแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็จะตัดเลยขอตัดเลยนะครับผม เฉือนไปเลย นะครับมาดูใกล้ๆนะมือกล้อง อ่าหนุ่มเกษตรจะเฉือนนะครับ ที่จริงแล้ว ทาง ร้านหนุ่มเกษตรเนาะ ไม่มีปูนแดงถ้ามีปูนแดงจะดีเลย ปูนแดงไม่มีนะครับผมถ้าไม่มีปูนแดงเราก็เก็บไว้ให้เขา น่าจะไม่เป็นไรเนาะ ปูนแดงไม่มีเพราะว่าหนุ่มเกษตรก็ลองตัดหลายต้นแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวจะเอาดิน ถ้าลักษณะนี้หนุ่มเกษตร จะไปเอาสเปกนมอสนะครับมาห่อไว้ก่อนห่อให้เขา เดี๋ยวเขาช็อกนะครับจะมีการแบบช็อกแล้วก็ทำให้ใบเฉาได้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรไปเอาสเปกนมอสมา ห่อไว้ทำตุ้มเป็นรากไว้นะครับห่อห่อในช่วงนี้เนาะ ห่อไว้นะครับผมให้เขาได้ฟื้นตัวไว ถ้าเราไม่มีปูนนะครับในกรณีในกรณีแบบนี้นะครับผม ฟังกัน นี่ครับผม เราก็นำสเปกนมอสมาเนาะ หนุ่มเกษตรจะมาห่อไว้ก่อน นะครับ ห่อไว้ก่อน ห่อไว้ประมาณนี้ นะครับห่อไว้เลย กลัวแบบป้องกันไว้ดีกว่านะครับผมกลัวแบบ อ่าน้องเขาเฉานะครับเราก็ต้องใส่ห่อใส่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ดิน นะครับ เดี๋ยว โอเคครับผม เดี๋ยว ตามไปดูกันเนาะว่า จะทำแบบไหนต่อเนาะเดี๋ยวนอกนั้นเดี๋ยวหนุ่มเกษตรเดี๋ยวจะเอาดินมาใส่นะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าหนุ่มเกษตรจะผ่าตาแบบไหนลักษณะแบบไหนเนาะนะครับการผ่าตานี้เราต้องไปตัดรากนะครับทำความสะอาดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสวยของเราตัวนางเอกเราเลย เนี่ยก็รู้สึกว่ามีมีลูกอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะ เอาไป ขยายไปเยอะนะครับผมเนี่ยอันนี้มีฝักหนุ่มเกษตรไม่กล้าทำนะครับผมกลัวแบบเขาจะมีเมล็ดมีอะไรเนาะนะครับเก็บไว้ก่อน โอเคครับผมตามไปชมกันครับ
พอดีแหละ มีมือกล้องแล้วแบงค์
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่าเอาโอเค
พี่ไม่เหนื่อยมันปะ
เราได้หัวมันมานะครับผมเราได้หัวมาแล้วเราก็จะหั่นประมาณนี้เนาะ
ใช่พี่ถ่ายเลยรอบ
นะครับ ท่อนท่อนท่อนถ้าชิ้นเล็กมากนะครับอาจจะเป็นเชื้อราได้เนาะ แล้วที่สวนหนุ่มเกษตรนะครับรู้สึกว่าพวกปูนแดงไม่มีเนาะ ดังนั้นหนุ่มเกษตรถึงตัดนะครับตัดเอาไว้ตากแห้งไว้สักคืนก่อนเอาไว้อย่างนี้แหละครับผมไว้ลักษณะแบบนี้ก่อนเอาให้ อ่าแผลเขาได้แห้งก่อนเนาะเพราะว่าเราไม่มีเราไม่มีปูนแดงอย่างที่ไทยเนาะหาซื้อยากนะครับผมแล้วก็ต้อง พอหั่นแบบนี้ไว้แล้วนะครับผมก็จะ
ลืมเล็กไปเอาครีม
เอามาไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับไม่มี ปูนแดงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าหนุ่มเกษตรทำแล้วทำละขั้นตอนที่จริงน่ะที่สวนไม่มีนะครับไม่มีที่ซื้อไม่ไม่รู้จะไปสั่งที่ไหนเนาะ แล้วก็จะเอามาทำให้เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนได้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่ก็คือการ หั่นนะครับเราดูสังเกตตาได้ครับถ้าชิ้นเล็กนะครับอาจจะ ได้ผลอยู่นะครับอาจจะไม่ สมบูรณ์เนาะเพราะว่าหนึ่งนะครับผมพวกท่อนพันธุ์มันเล็กเนาะชิ้นมันเล็กเกินไปอย่างเงี้ยพวกรากพวกอะไรมันก็ ไม่มี มันขึ้นช้านะครับผมเราก็ต้องใช้ท่อนใหญ่ๆหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะมี สามารถสูดดูดสารวิตามินไอ้ดูดวิตามินนะครับใยอาหารได้สะดวกนะครับต้น ต้นเล็กๆก็สามารถขึ้นได้ไว ประมาณนี้นะครับผม เราก็สังเกตหาดูตานะครับ หั่นไปเลย โอเค เนี่ยถ้าพี่ๆเพื่อนตัดประมาณนี้แล้วนะครับถ้ามีปูนแดงนะครับป้ายเลยป้ายให้แห้งอันนี้หนุ่มเกษตร อัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับผม เนี่ย ตอนนี้เราก็ขยายไปเยอะนะครับยี่สิบสามสิบต้นน่าจะได้เนาะ ก็เลยก็เลยเห็นเห็นว่ามีนะครับก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้พี่เพื่อนนะครับเพื่อเป็น ประโยชน์นะครับถ้าเผื่อมือใหม่อยากจะขยายนะครับเสน่ห์จันทร์ช่วงนี้หายากมากนะครับผม ก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะไปชมพวกดินปลูกกันนะว่าหนุ่มเกษตรจะใช้ดินปลูกแบบไหนนะครับเพื่อที่จะเอาไปไปชำนะครับแต่ว่า เราไม่มีปูนแดงนะครับหนุ่มเกษตรก็จะเอา ตากแบบให้มันแห้งนะครับให้ให้แผลแห้งโดยอัตโนมัตินะครับโดยธรรมชาติเขาก่อนนะครับเดี๋ยวสัก คืนนึงนะครับตอนเช้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับให้แผลแห้งก่อนโอเคครับผม ไป ครับผม หลังจากเราหนุ่มเกษตรตัดแล้วเนาะตัดแล้วก็ตัดตั้งแต่ อ่าตอนเย็นของเมื่อวานเนาะนะครับ แล้วพอตอนเช้ามานะครับ แผลเขารู้สึกว่าแห้งแล้วเนาะ เพราะว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าหนุ่มเกษตรไม่มีไม่มีปูนแดงเนาะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนนะได้นะครับ ได้ดูแบบคร่าวๆก่อน นะครับ พอตัดแล้วนะครับหนุ่มเกษตรก็มาไว้แบบนี้ก่อน มาผึ่งให้มันแห้งก่อน นะครับ ให้แผลเขาได้แห้งก่อนนะครับ อันนี้คือผลงานนะครับ ผลงานที่หนุ่มเกษตร ได้ ได้ทำประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตัดตัด ชุดแรกนะครับหนุ่มเกษตร อ่าแยก ตานะครับ จากจากหัวหัวหนึ่งเนาะจากหัวเสน่ห์จันทร์หัวหนึ่งเนี่ยแยกตาเป็น ยี่สิบสี่สิบ ประมาณสี่สิบกระถางได้เนาะอันนี้เอามาดูแค่ส่วนหนึ่ง นะครับ แยกตา อ่าเล็กๆนะครับ ผมแล้วก็มาปักลงเนื้อดิน นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วมาดูรากกัน เดี๋ยวให้ดูรากต้นนี้แล้วกัน อ่ะให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ ผม เนี่ยหนุ่มเกษตรไม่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 ใช้ตาใหญ่เนาะเอาแบบ อันนี้ก็ถือ ถือว่า ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ดูรากครับผมรากกำลังมา เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่หนุ่มเกษตรอัปเดตให้ดูนี่ก็คือไม่มีปูนแดงนะครับ ผมตัดแล้วเอามาผึ่งให้มันแห้งให้แผลแห้งก่อน นะครับ ประมาณนี้ โอเค ใส่ไว้นะครับ ดูความด่างเขาอันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ผม ไอตัวนี้ออกสวยหน่อยนี่ดู อันนี้จะออกเหลืองเลย มันจะมีตัวตัวใบฮาร์ปเหลืองก็มีนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดู อ่าการปักชำอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกัน อันนี้ ส่วนดินเอาพูดเรื่องดินก่อนก็ได้ หนุ่มเกษตรนะครับเฉพาะสูตรหนุ่มเกษตรนะครับ สูตรพี่ๆเพื่อนจะแบบไหนหนุ่มเกษตรไม่รู้นะครับ ผมแต่หนุ่มเกษตรใช้สูตรดินนะครับ เพอร์ไลท์แล้วก็มะพร้าวละเอียด peat moss นะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไว้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเองนะครับ ผม เนี่ยให้เหนือสักหน่อย ก็ทำประมาณนี้นะครับ ผม อ่าประมาณนี้ หลังจากนั้นถ้าเราปลูกแบบนี้เสร็จเนาะ หนุ่มเกษตรก็จะเอาไปอบนะครับ ผม ผิดพลาดประการใดนะครับ ผม ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหนุ่มเกษตรทำแล้วนะครับสำเร็จจริงๆเนี่ยให้ดู ให้ดูชุดแรกของของหนุ่มเกษตรทำเนาะ อันนี้ก็ดูกัน หนุ่มเกษตรให้ดูเป็นครั้งแรกแล้วกัน นะครับ มีพี่เพื่อนนะครับที่ ได้ข้อมูลดีๆก็เนี่ยสามารถแนะนำหนุ่มเกษตรได้เนาะ เนี่ยทำประมาณนี้ ถ้าทำแล้วเราได้ผลนะครับ เราทำไปเลย ไม่ต้องไปหลักการอะไรมากมายนะครับ ผมหลักการไม่มีประโยชน์นะครับ สู้ประสบการณ์เราไม่ได้นะครับ ผมประสบการณ์ เราทำทุกวันเราอยู่กับมันนะครับแล้วเราก็เกิดทักษะความเก่งเองโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะให้ชม ประมาณนี้นะครับผม เสน่ห์จันทร์ประกายดาว นะครับ บุษราคำเสน่ห์จันทร์นะครับ การขยายพันธุ์ นะครับ ตัด เขาเรียกว่าหัวนะครับ เอามาขยาย ได้ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรในเกาหลีใต้นะครับผมนำมาอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ชมกันโอเคครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม สวัสดีครับ